สวัสดีครับ โจ๊กใส่ไข่เช้าตรู่นะครับ ก็วันนี้ก็ไปเที่ยวมาคลายเครียดนะครับ ก็ไปดูหนังไปวัด ไปทำอะไรที่แบบผ่อนคลายในช่วงที่ตัวเอง เออเขาเรียกว่าวิวอะไรประมาณนี้ครับ แล้วคราวนี้ผมจะมีเรื่องเล่าอะไรให้ฟังอยู่อย่างหนึ่ง ผมไปดูหนังมานะครับ โอ้โห ลำโพงแบบเสียงสนุกอะแบบไปดูหนังแบบนี้แล้วก็อินเตอร์ดีอะครับ คราวนี้ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับหนังนะ คราวนี้ผมจะพูดเรื่องว่าลำโพงมโหฬาเวลาเขามีงานมีลำโพงเนี่ย ส่วนมากลำโพงอาจจะใช้ได้หลายแบบนะครับ จะแบบใช้ได้หลายวิธีในการกระทำ แล้วเพื่อนๆเคยเจอลำโพงมัวเขาเรียกว่าลำโพงแบบจะจงแบบกระจายเสียง ถ้าถามว่าลำโพงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี มีความเพลิดเพลิน มีอะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าเราไปเดินหรือทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วลำโพงนั้นมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา เออ มันน่าคิดนะ ลำโพงนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเรา แล้ววิธีแก้เหรอ ไม่ต้องถามวิธีแก้ เราแค่ถามเฉยๆว่า ลำโพงที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันคืออะไร ใช่ปะ ยุคนี้สมัยนี้ไอเทคอย่างเดียวไม่พอ แต่มีลำโพงแบบสุ่มๆมั่วๆมาอย่างเงี้ย ใครๆทุกคนต้องงงครับ เอ้ย เราทำอะไรให้นายอ่ะ เฮ้ย นายเป็นอะไรกับเราอ่ะ เฮ้ย มันใช่หรอ อะไรประมาณเนี้ย มันอึดอัดนะ คือเดี๋ยวนี้ยุคไอเทคมันไวอะครับ ลำโพงก็เกี่ยวข้องนะ เราแค่ไปอยู่ตรงจุดไหนสักจุดหนึ่ง มันยิ่งกว่าสปีกอีกอะ วุบข่าวไปตึ้ม เฮ้ย เรางงดิ งงนะ งงจริงแบบ เฮ้ย งงอะ เฮ้ย เรา เราทำอะไรผิดอะ แล้วข้อเท็จจริงมันคืออะไรอะ ผมเคยเจอลำโพงแบบนี้นะ เสียหายอะแบบ ผมกล้าพูดเลย ผม ผมเคยเจอ เพราะว่าบางครั้งอะครับ เขามีจำนวนประชากรที่เยอะกว่าเราใช่ปะ เราแค่ตัวคนเดียวเราก็งงสิใช่ปะ เฮ้ย เราไม่เคยทำแบบนี้ เฮ้ย เราไม่เคย เราไม่ใช่อะ แล้วเราจะไปอ้างหรือเราจะไปประกาศบอกยังไงอะ ออกข่าวก็ไม่ได้ ให้สื่ออะไรรู้ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าแบบเหมือนคล้ายเป็นสื่อแบบ เป็นกลุ่มที่เขาจับกันมาเนิ่นนาน เป็นกลุ่มแบบใหญ่โตโมโหลาน มีทั้งจุกนู้นจุกนี้จุกนั้น แล้วประโคมข่าวมาแบบเสียเสียหายกับเสียเสียหายหายกับเราเนี่ย ต้องการอะไรครับ ใช่ปะ ต้องการอะไร คุณมีอะไรที่คิดว่าผมเป็นช่างไหนช่างนั้น หรือว่าคุณคิดว่าผมเป็นศัตรูกับคุณ เป็นญาติ เป็นอะไรกับคุณ หลักฐานคืออะไร สูติบัตรมีตั้งแต่เด็กเขาคบกันมาเขารู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ดีมาอ้างอิงมาพร่ำเพ้อมันคืออะไร ผมเคยเจอนะ อยู่ดีมาแบบ มาเป็นแม่มาเป็นพ่อ เฮ้ย ชีวิตเกิดมาปัจจุบันเนี้ยตั้งนานอ่ะ เคยมาให้เราเห็นหน้าไหม เคยมาให้เรามานี่ไหม อ่า อยู่ดีมาโมเมเป็นพ่อ โมเมเป็นแม่ เอ้า งงดิมาโมเมอย่างนี้ เสียอีก แต่ถ้าเขามาโมเมแล้วเขาดีอ่ะ เฮ้ยแบ่งสมบัติมาดิ เราดีใจ แต่ถ้ามาปุ๊บมาทำให้เราล่วงลงอ่ะ เอ้า มันใช่เหรอ อยู่ดีโมเมเป็นแฟนเราอย่างเงี้ย มีลูก เอ้า เราไปนอนเธอตรงไหนเหรอ เออ ดูเราเป็นฝ่ายที่แบบผิดไปเลยอะ ดูฝ่ายเราแบบย่ำแย่ของคนในสังคมไปเลยอะ แบบเฮ้ย เรารู้ว่าอะไรคืออะไร ลูก ลูกออกไม่มีครับ เป็นโสด มีลูกสี่คนโตหมดแล้ว ไลน์มี โทรศัพท์มีคุยติดต่อกันได้ ใช่ปะ ไม่รู้ป่านนี้มันไปกกดังอะไรกับเด็กด้วยหรือเปล่า มันใช่เรื่องไหมอ่ะ คือทำเพื่ออะไรอะครับ ต้องการอะไรอะ ถ้าเรื่องจริงมาตรงๆดิ โรงพักมี สอนอมี สื่อมี ทำไมไม่มาตรงๆอ่ะ ผมพูดถูกป่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย อย่างนี้มันไอเทคแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แบบ โอ้โห ไปรวมกลุ่มเป็นแบบ ผมเคยโดนกระทำมาก่อน อึดอัด สมัครงานแล้วก็กรอกใครคือ ใครคือญาติ ใครคือพี่ ใครคือน้อง ใครคือลูก แล้วก็กรอกไป แต่สิ่งที่มันมาภาพรวมอ่ะ เชื่อไหมว่าผมหางานทำไม่ได้จริง ประสบการณ์งานเยอะมาก ใบขับขี่ก็มีตลอดชีพ ทั้งสองใบ สาธารณะก็มี คือความรู้ก็มี ช่วงนี้เรียนต่อก็ใกล้จบม.ปลายแล้ว เดี๋ยวไปต่อป.ตรี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมอ่ะ มันอึดอัดอ่ะ คือมันไม่สมควรอ่ะ คือมันน่าจบแต่เออ เรื่องงานแค่นี้จบ ต่อต่อ แต่ทุกอย่างที่ผมเคยเจออดีตมา จบแล้ว แต่สิ่งที่มันตามเรามา มันไม่จบไง ไม่จบไม่สิ้นไม่เลิกแล้วถ้าไม่จบอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเพื่อนๆโดงอ่ะ เพื่อนๆจะอยู่เฉยหรือยอมต่อสู้อะครับทุกคนยอมต่อสู้หมด ใช่ปะเนี่ยผมก็อยู่หอพักมงตรีเนี่ยอยู่แค่เนี้ยไม่ได้ไกลเลยเดินล่องสลองไปไหนแบบ สบายไม่เห็นมีอะไรเลยแต่บางครั้งแบบเฮ้ยเอาใครมาอ้างอิงอะ เอาใครผมเคยนะแบบเฮ้ย อะไรมาอ้างอิงอะบางครั้งเฮ้ย คือคือมันเลยขอบเขตของสิทธิความเป็น นี่มันเป็นชีวิตของแบบ ที่เขาโตกันมาอะไรกันมา แล้วง้องแง้งเป็นใครอ่ะมาจากไหนอ่ะ มาอ้างอิงมางูงี้ ชีวิตผมเกือบตายหลายรอบไม่เห็น มีหมาสักตัวที่ขอโทษนะไม่เห็นมีใครสักคนหนึ่งที่แบบ ไอ้ที่ผมไม่รู้จักนะแต่อยู่ดีมาอ้างอิงว่าเป็นงูเป็นงี้เป็นใครเป็นงูเป็นงี้ หาว่าเรางูงี้ เอามาเชื่อมต่ออ่ะความเดือดร้อนมันเกิดขึ้นกับผมนะผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตปกตินะ ทำหากินเหมือนปกติสากลทั่วๆไปนะครับ นะ ผมไม่ต้องการความเห็นใจหรอกแต่ต้องการความจริงอ่ะหรือต้องการความแบบเฮ้ย อะไรอ่ะ อย่างนี้ คุณไปสร้างวีรกรรมอะไรมาคุณไปทำอะไรมาคุณไปโกงกินใครมาคุณไปทำร้ายใครมา คุณมา มาวงเวียนอยู่ผมแล้วคุณมาอ้างอิงว่าผมเป็นงูเป็นงี้กับคุณใหญ่ดียากมีแล้วผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ ผมต้องเดือดร้อนตามคุณไหมล่ะชีวิตทุกวันนี้ก็ตกงานก็ลำบากพอแล้วอ่ะ ใช่ป่ะ ชีวิตยุคแรกผมเลี้ยงลูกชุกชุกชีวิตนี้ผมก็ใช้ชีวิตของผมตามปกติอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ แล้วลูกผมครอบครัวผมก็ไม่ได้ไปอะไรกับใคร ต่างคนต่างทำมาหากินแต่ พวกบางครั้งลำโพงมั่วๆหรือว่าลำโพงอย่างนี้เดินเดินไปไหนมาไหนผมเคยเจอ เดินไปไหนมาไหนข่าวสารออกมาอะไรอ่ะ คลิกมั่งดิ ถ้าผม ไม่บริสุทธิ์จริงผมไม่เดินล่องหรือว่าไปเที่ยวอะไรได้สบายๆหรอกเราพูดได้ผิดป่าวะ คงไม่ผิดอ่ะ พอเนื้อเรื่องมันเกิดมาจากผม ไม่ได้เกิดมาจากผมหรอก เนื้อเรื่องมันเข้ามาหาผมทุกๆอย่าง ไม่เชื่อไปดูเฟซผมเก่าๆดูได้ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้เนอะโมเมมาผมว่าโมเมกลับมั่วมาผมว่ามั่วกลับ ผมก็คงไม่ยอมหรอกที่จะ ชอบขยายผมก็ขยายตาม ก็ขยายตามเขาเรียกว่าอะไร ขยายตาม กระแสอะกระแสไปไงผมก็ไปอย่างนั้นอะ เออผมก็พูดจริงอะ แล้วเนื้อเรื่องไม่เคยปล่อยผมสักทีนึง ตามมาแต่เรื่องทำงานแต่ที่อยู่แบบสุขกำลังตั้งตัวได้ดวงตลอดคิดดูดิผมเลี้ยงลูกผมตอนสมัยก่อนอ่ะคือเราไม่อ้างอิงตัวมุคงของของลูกนะ แต่เป็นความรับผิดชอบของตัวผมสิ่งที่ผมเกิดขึ้น สี่คงโตหมดนะกำลังได้ดีโดง ดรอปลงมา กำลังลอกสุดท้ายผมอยู่คนเดียวเพราะว่าอะไร ลูกถึงเวลาที่เขาต้องเดินต่อ หรือว่าต้องไป ไปใช้ชีวิตของเขา พอเหอะ ไอ้พวกแบบ เนี่ย เด็กเขาไม่เว้งอ่ะ เด็กเขามีอนาคตอ่ะ ไปดึงครอบครัวหรือไปดึง ครอบครัว โง่ของตัวเองซะดีกว่ามั้ง ใช่ปะ คือแบบอะไรมาโมเมมามั่วนิ่มมาอะไรอะแบบ มาอะไรนักหนา เฮ้ยมา มีอะไรมาพูดตรงๆดิ เอาพยานมาด้วย ว่าสิ่งที่คุณพูดออกไปเนี่ยมันคือจริงเปล่า กล้าๆหน่อยดิ มาแบบตรงๆอ่ะ แบบเฮ้ย ไม่ใช่แบบ เฮ้ย มีอำนาจขอบเขต สี่เหลี่ยม กกดัน ปลูก ระดม พูดงุ้งพูดงี้ พอเราออกมาจากนั้นได้ ขยายซะลำโพงใหญ่โต แล้วทุกอย่างเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะ ไปดูประวัติเดียไม่มีประวัติเลยสักอย่างหนึ่ง ไทยแท้ ไทยแท้นะ ไม่มีประวัติเสียสักอย่างหนึ่ง มีบัตรประชาชน มีใบขี่ มีทะเบียนบ้าน มีอะไรครบ มีการศึกษา คิดดูยังตกงาน ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ ผม ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นคนที่ไหน คงปะ คงประเทศไหนอ่ะ แต่ผมไมตรี ผมไม่เคยอะไรแล้วมาใส่ความผมอย่างเงี้ย คุณกลับไป ปลุกระดมอะไรแล้วแต่ผมไม่สนใจอ่ะ แต่ผมไม่ได้ทำอ่ะ ผมไม่ได้เป็น อะไรงุ้งงี้ ถ้าคนเราเก่ง ถ้าคนเรามันรู้เรื่องจริงอ่ะ เข้ามาซึ่งซึ่งหน้าครับ จิต จิตของ จิตใต้สำนึกของมนุษย์มี กฎหมายมี การเรียกร้องมีทุกอย่าง ถ้าคนเรามันเป็น คนที่บริสุทธิ์ แล้วเป็นคนที่ถูกจริงอ่ะ มันจะไม่ปลุกระ ปลุกระดมครับ จะไม่ไปปลุกระดมแบบ ให้มันแบบ โอ้ ผมก็เดือดร้อนอะนะ ก็ใช้ชีวิตของผมปกติอะ แฟนหาไม่ได้มาเกือบสิบปี อะไรก็ไม่รู้ ตั้งตัวไม่ได้ทีนึง ครึ่งครึ่งลงลงลงครึ่งครึ่งอยู่เงี้ย เออ แล้วความจริงอยู่ตรงไหนอะ นี่ไง ความจริง ยังนอนถ่าย โจ๊กใส่ไข่เช้าตรู่ยังได้อยู่เลย เออ ใช่ปะ สมัครงานก็ไม่ได้ไป อะไรใครมากมาย ดูประวัติการทำงานผมได้ครับ ไม่ แทบไม่เคยหยุดงาน ไม่เคยอู้ ไม่เคยพัก แบบ เวลาไม่มีงาน ใช่ป่ะ สมมุตินะ อ่ะ เวลาว่างของเรา เราทำอะไรก็ไม่ใช่น่าเกลียดเกินไป จะให้มานั่งทำแบบ โอ้โห บางครั้งมันก็มีช่วงแบบนิดๆหน่อยๆ มันก็ มันก็ไม่ใช่ความผิดอ่ะ ผมเคยเจอนาย ผมเคยเจอนายจ้างอดีต ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะ โอ้โห นั่งหายใจนิดเดียวจะอะไรนักหนา ดู เวลางานจะเอาให้ทุกวินาทีเลยเหรอ โกรธแค้นอะไรกันบอกว่าวะ เราดังเกิดเป็นคนไทยด้วยเด็ก ไทยแท้ครับหนึ่งไทยแท้ทุกอย่างแทบมีครบทุกอย่างแค่การศึกษาเพิ่งจะจบม.ปลายแล้วก็จะต่อป.ปริญญา แต่ยังมีอุปสรรคอะไรมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งที่แบบ อะไรอ่ะมันก็เป็นเรื่องแบบกันเองไม่ใช่อะไรมากมายเลยอ่ะแต่เรื่องนิดเดียวโหมันขยายแบบ เฮ้ยตกลงที่คบกันนี่เห็นคบเป็นศัตรูมาตลอดเลยเหรอ คือเขามองในสิ่งที่แบบเขาเรียกอะไรมองในสิ่งที่เป็นผงอย่างเดียวแต่เราไม่เคยมองไง เวลาเราให้เราไม่เคยพูด เวลาเขาเสียบางครั้งเราให้เขาเสียเราให้บางครั้งเขาเสียนี่ไหนพูดแบบโอ้โหขยายแบบเฮ้ยมาตรงๆเลยดีดีกว่ามันอึกอักอ่ะเป็นผู้ชายแท้หรือเปล่าวะ แท้ไหมอ่ะ ถ้าเรื่องจริงอ่ะ คงเราอ่ะมันไม่ไปปลุกระดมหรอกถ้าเรื่องจริงมันเข้ามาตรงๆแล้ว ไม่ไปยกหรอกย่าโหติกาหรือว่ายก โอ้โหปลุก ปลุกระดมกว่าแค่คงคงเดียวเหมือนกับปลุกระดมแบบ โอ้โหคุ้มไหมอ่ะต้องการแบบปลุกระดมแค่คงเดียวและนี่คงเดียวมันต้องมีความสำคัญต้องมีอะไรลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ ถึงขนาดโดนโจมตีขนาดนี้เชื่อผมเถอะ มันต้องมีอะไรลึกๆยิ่งกว่านี้นะมันไม่มันไม่แรงขนาดนั้นหรอก ผมอะ แรงตามกระแสจริง เป็นคนที่แรงตามกระแส สังเกตดีถ้าไม่ไปยุ่งกับผมไม่อะไรผมหรือเข้าหาผมดีๆคุยกับผมดีๆอันนี้กับผมดีๆผมดีทุกคนขนาดไปเที่ยวผับอ่ะผู้หญิงอ่ะที่ไม่มีแฟนอ่ะ มาชงแก้วอ่ะนี่คือเรื่องจริงมาแบบเหมือนเพื่อนเลยอ่ะจับอ่ะเราก็จะขออนุญาตก่อนเราไม่เคยลวนลามเขาเขาโอเคเราเราโอเคนั่นคือเป็นวิธีการใช้วิธีสากลของคนทั่วไป สากลเขาจะคำว่าสากลไหมครับอย่างนี้มันเป็นยุคของสากล เข้าหาเราดีคุยกับเราดีเราไม่อะไรอ่ะ อ่าถามผมไม่ดีคุยดี ไม่มีแบบสิบแปดมงกุฎไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะ ใช่ป่ะยังไงก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้เริ่มเจอทางตัน ช่วงนี้ยังหาวิธีวิถีชีวิตเองไม่ได้ก็เครียดๆมากนะครับ ก็ หายหน้าไปนานผมก็ยังกระเซิงอยู่เลย เครียดอะไรก็ไม่รู้เรื่องราวทำงานอยู่ดีก็ โดนแบบเราก็ไม่อยากไปพูดอะไรมากนะ หลักฐานไม่มี กล้องก็ไม่มี เจอ เจอเจอแบบบางที่กล้องไม่มีแม่งเอากล้องไปไหนวะ มันน่าแปลกใจไหมล่ะหลักฐานไม่มีกล้องไม่มีบางครั้งอะแบบเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ไง ใช่ป่ะเออก็เดินไปเถอะ เดินให้ถึงที่สุด ถ้ารู้ว่าตัวเองถูกจริง ถูกต้องครองธรรมจริงเพราะ ผมก็เชื่อในความถูกต้องครองธรรม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ อย่าเหมารวมแล้วอย่าเหมามั่วกับผมให้มากขอร้องเถอะ นะ อย่าให้ผมพูดอะไรมากกว่านี้เลยบางครั้ง มันก็จะมีการแบบ หมู่ ในการทำเป็นกลุ่มทำอะไรทุกสาย แต่อย่ามั่วมาก นะครับ ก็ อย่างที่ผมบอก มั่วมากก็ไม่ไหวนะผมมี มี limit ของตัวเองนะ ผมมี limit ของตัวเองจริง ผมมี limit ของของตัวเองว่าผมไม่เคยอ้างใครผมไม่เคยเอาใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อย่า อย่าไปเอาบุคคลที่เขาไม่รู้เรื่องมีอนาคตมาเกี่ยวข้อง นะครับจะทำการค้าอะไรก็แต่ทำไปอย่าเอา อย่าเอาสายอื่นมาเกี่ยวข้องมากเดี๋ยวจะโดนยึดธุรกิจหมด <laughs> โจ๊กใส่ไข่เช้าตรู่นะครับสวัสดีครับ